สำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนยามเช้า
มันมาบ่ยังวะ
ๆเห็นย่างแวบๆอยู่นะ
ขึ้นไปเติมเน็ต โอ้ยเติมเดือนละ3-4เถื่อโพดโพ
ยามเช้าพี่น้อง มื้อเช้านี่ลงไปมัดข้าวซอยเขยหลาแต่เช้าๆ มันก็ได้2ไร่ ขึ้นมากินข้าวจั่งสิลงไปใหม่ว่ะ ซอยกันเลยพี่น้องเนาะ ญาติพี่น้องพี่น้องเอ้ยซอยเบิดคุคน
คันเฮาเห็นห้องเจ้าของเฮาก็ไปสอนแล้วอันนี้เฮาว่างเลย
อ้าวก็แม่น ยามว่างเวียกเด้
จังหวะเขาเฮาก็ยังเต็มหน้าอยู่ท่านผู้ชมเอ้ย
ข้าวกำลังเหลืองเด้อพี่น้องคือว่าเหลืองไวๆ
โอ้ยถ้ามันแดดให้มันเรื่องแล้วถ้ามันแดดนะบ่
แม่ดีแทกแกงปลา
ฝนตก
เขยผู้ไทยเอามาให้เนาะ เขาอั่นชาวานั่นล่ะ เพิ่นได้เพิ่นจูบปลาหลายเติบว่าซั่น
ปลาใส่ แกงปลาใส่ดอกแคใส่บักบวบใส่เห็ดน่ะเห็ดนางฟ้า
เพิ่นเอามาให้เมื่อวานนี่ เฮ็ดหยังกินเพิ่นว่าอ้าวปลานี่ข้อยว่าปลามาแต่ไสจูบในก้นลี่ว่าซั่น ได้หลายเติบบ่ มาให้ก็หลายเติบอยู่
เด้ปลาดุกปลาขอแกงเบิดเทื่อเดียว
ยังแต่ปลาเค็งบ่
ยังแต่ปลาเข็ง
มีปลาเค็งแล้วก็ปลาดุกปลาค่อเพิ่น
ปลาดุกปลาขอน่ะแกงเบิดเทื่อเดียว
พี่น้อง กินแล้วก็ไปเฮ็ดเวียกมื้อวานนี่ไปซอยเจ๊ดำสองมื้อ มื้อสิมาซอยเขยหลา
แดดผอง
เจ๊ดำน่ะกำลังแต่งผ้าขาวมา ว่าลุง
จะเปิดเย็นเลยแอร์
เพิ่นเมื่อย ไปค้นข้าวมื้อวานนี่
สบายดีท่านผู้ชม
นอนตื่นสวย
ของตาคนวันจนก็เป็นหวัดอีกแล้ว หากะไข้เบิดยาเป็นตัวโดยสุด ตากคนอยู่น้ำป่าในกองขาววัน
ยังเลยหมดเลย
เสียบที่ล่ะ
แนวเสียบบ่มี
เอาเนี่ยเสียบถอดไปใส่
เบิ่งเบิ่งโอ้ สำบายดีพี่น้อง
แกงใส่เห็ดนางฟ้าใส่ดอกแคหมักบวบสองหน่วย
ข้อยกำลังสิว่าไว้หนึ่งเด้อ
หนึ่งยัง
เฮ็ดน่ะ
นั่งอยู่ถ้าชิไปใส่เบอใส่เห็ดสองเหงา เมื่อกินน้ำ ชื่อเห็ดน้ำไอ้ตัน ทงละ20,000แม่เส้นเอาสองถุง เจ๊ก็เอาถุงหนึ่ง เจตัน แกงไว้แล้วยันจะหิวยามกลางเว้นน่ะบ่มีแนวกินเมียบ่อยู่ อ้ายห้อย
มาหมด มาส่งน่ะมาหมดทุกคนนะ
ตรงไหน
มาส่งแนวกินน่ะ ลากสามมาได้ บักกันนั่น
จะใส่น้ำปลาด้วย
อืม
เบิด ตอนใหญ่พูดอะไรเฮ็ด
แกงใส่ดอกแคเฮ็ดนางฟ้า
เก็บมังบัวไปช่องมา
หมักบวบ
เก็บไปให้ได้เบิด คิดว่าบ่มีปลาแกง
ป่ามันมันอยู่แล้วเนาะ
อย่ามันแก่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาไอ้ดำแกงสวนใหม่ไปเถอะหน่อยว่า
อืม
เรียบร้อย
อ๋อคือว่ามันมังจะมา มันมาตอนเที่ยงว่ะ
ฮะว่าอย่างนั้นมะ มื้อนั้น มื้อเขาไปตลาดมา3 โมงกว่า เมื่อวานมา2 โมงกว่ามื้อนี้เขาอยากมาบ่ายโมง
มันสิบ่บาบ่
19บ่ร้อย มื้อนี้มื้อสุดท้าย เอาเบิ้ง
ถ่ายมาใหม่
สาวไปมาใหม่ คันขาวๆนั้นมาแล้วนะ เดี๋ยวให้มาบวช คันขาวๆนั้นมา
เห็นแล้วยางลงทั้งหน้า ทั้งเทียงป้าบ่ ปล่อยแบะบ่
แล้วมา เดี๋ยวไปเติมเน็ตก่อนจ้ะ ไป
ขอยไปหาร้อยบ่เห็น ก็มาไป
พ่อบอกไก่บ่จะไปถามบ่จ้ะ
ถามบ่เอา
เอา
บ่ จากมองไก่หลักกินลงเอาไว้ในร่ม
อืม
มันบ่ได้หลัก
โอ้โห
ยังอยู่บนนอน ก็ชวนลงมา
ฉันเอาใส่มันออกมันบ่คมดอก
เจ้างัวลงผม
เอาลง
งัวเขาก็เต็มมาแล้วงัวควาย
ของเขาเองนะ
อืม
เป็นเสือเขาก็เห็นเรียกเนาะ โอ้โห เป็นไง <coughs> มันเขาซ้อม ยังมากินข้าวจะคล้องเหรอ มันเขาอีว่าก็ตัดลงมาเลยแต่ว่า แต่เรื่องเหรอ
ยัง
ฮะ
รถไทยยังเข่งๆ ที่มามัดข่าวแล้วเมียบ่ให้มัดยังว่าเมียบ่ให้ลูกป้า โอ้เก่ากับพ้นห้ำ
ฮะ
แต่มันมีเรากินอยู่
ยังมาหาทางว่าอะไรโจรตัว มันดีกว่า
บ่ได้เมื่อแวมันจะหึงเลยนะบักเตซิน
ตอนปลาดุก มันบี้ออกจนเบิดกลางมัน ขึ้นเทียงแล้วแบบ มันไปนอนแพร่มึงไง มักแซนด์วิชแพร่โต๊ะ ละอยู่แถวห้องน้ำ
ทักแน่แพ้
แพร่บ่แห้งแต่เมื่อนั้นก็บ่ซักเลยไม่น่า
มันเต็มกระซาบเลยนะสักนอกใจ
นุ่ง นุ่งค่ะ
คักเลยพี่น้อง แกงปลาเพิ่น
คันใส่เครื่องขบนะแซ่บพี่น้องผักแกงแกงเดียว
ดอกแค เธอเธอเธอ เธอ คิดว่า
ใส่ผักทุกอย่างที่มี
เธอ
โอ้ยเจ็บแอวเลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้น
ปลาดุกจะตัว สี่ตัวน้อย ตัวสุดท้ายนะน้อย ปลาดุกสี่ตัว ปลาคอตัว เหลือแต่ปลาเค็งนะหมอ ไปทอดกิน ตำมะฮุง
เขาอิ่มแล้ว
มกปลาซิวนะจุ เอาเกลือมาหน่อยมันจะเน่า แต่เมื่อ
ผมไก่ลูกตัดเขาเลย
ตัดไข่เดียวแล้ว ไข่เดียวติดแดงมันบอกว่า
รถไฟ
เหาะท่าน
คำบ่
ยุ่งตัวนี้
เบิ่งอันนี้ล่ะ
ไม่ใช่กระปุกอะไรบ่
มาเด้อพี่น้องพบกันคืนนี้สบายดี